โอเคทุกคน 2 1ผ่านการทดสอบแล้วแหละ เฮ้ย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 อย่าถอยหลัง เลย damage โคตรแรงทุกคน เฮ้ยจ้าอุ้ยทุกคนครั้งนี้เป็นสีเหลืองแดงนะทุกคน ลืมบอกเลย ครั้งนี้เสร็จแล้วฮะทุกคน คนเยอะเหรอ อุ้ยจะผ่านไหมเนี่ยคนเยอะ เฮ้ยผ่านผ่านผ่าน แค่3คนไม่ใช่เหรอ พี่คนที่ชื่อ 55y ก่อนใช่ไหม รีเลยพี่ โอเค เฮ้ย โปร โอเคทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปรอเลย เดี๋ยวมันจะหมดฟูก่อนทุกคน พี่คนสองนะ พี่คนสองนะทุกคน โอเค เมื่อกี้ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ พี่ Kirito เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ อย่าตกนะ แป๊บนึงนะ ต่อไปพี่คนสองนะทุกคน โอเคมาแล้วทุกคน 3 1 กดเลย ได้ทุกคน ครั้งนี้เป็น เขียว น้ำเงินนะทุกคน เฮ้ย อุ๊ยจะหมดเวลาแล้วทุกคน เออพี่ผ่านพี่ผ่าน เออโอเค พี่ไปก่อนเลย เอามันขึ้นไปรอพี่เลยโอ้ยโอ้ยติดติดติด ตรงนี้นะ ปึ๊บ ฮ่า ปึ๊บ เออทุกคน มาทุกคนพี่เลือกเป็น เทียร์สีแดงแล้วกันทุกคนอ่ะ เกียร์สีแดงไม่ใช่ เทียร์ เออพี่ก็ tier 5แล้วนะสิทุกคน โอเค tier 5แล้วเงินพี่ยังไม่หมดนะ เนี่ย ปึ๊บ โอเค tier เท่าไหร่นะ 3,000 นี่ tier เท่าไหร่นะทุกคน เร็วๆโอเคโอเคโอเคค่ะ โด เร ดีมาทีโดโซ 3 1เอาพี่อะไรอ่ะไม่ทันแล้วอ่ะ เออไปเลย ปึ๊บ อุ้ยไปซะ เฮ้ยทุกคนมันยังไม่ตายเลย โอเค คนไหนนะทุกคนคนนี้ใช่ไหม โอเคใช่ทุกคน ปึ๊บ รีเร็ว โอเค แล้วเหลือใครอีกนะ y14 จะทันไหมนี่ เดี๋ยวดูก่อนทุกคนจะทันไหม ทันแน่นอนทุกคนทันแน่นอน เฮ้ยตก เฮ้ยตกตกตก ผมขออีกเทียร์ได้ไหม ได้ได้ได้ทุกคนได้ จะได้เทียร์3เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันบินไปทางนู้นล่ะ ผมขอได้ไหม ผมขาดแค่เฟืองเดียว เพิ่งมาใช่ไหม เฮ้ย ทำไมมันขึ้นไปไม่ได้ พี่จะได้ไปช่วยเขาไหมเนี่ย พี่ขึ้นไม่ได้อยู่เนี่ย เฮ้ย ยัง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  อย่ารีบพี่เข้าปั้น ฮะ เออ ได้ทุกคนได้ได้ ครั้งนี้เป็นเขียวอ่อนและเขียวเข้มนะทุกคนไม่เคยเจอสีนี้เลย เดี๋ยวพี่จะมาลองสู้ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เจ้าอยู่นี่ ข้าจะมองหาอยู่ทุกคน นี่เอ้ยดูสักที ดูสักที เร็วๆทุกคน โอเค ได้ ปึ๊บ เฮ้ย สู้กัน รี โอเค ไม่ใช่ว่าฆ่ากันเลย โอเคนะ เฮ้ยจะทันไหมเนี่ย อย่าติดเลย ขอร้องเถอะ อย่าเพิ่งหมดเลย เป็นการทำเผ่าที่เร็วที่สุดแล้วเท่าที่พี่เคยเจอมา แค่รีก็จบแล้วไหม เฮ้ยจะหมดแล้ว ทำกันไปเลย เร็ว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 เดี๋ยวทุกคนพี่ต้องรีบไปแล้วเร็วเร็วเร็ว ไอ้ จบ ทำต่อได้ไหม ผมขอโทษที่ผมทำช้านะ ผมจะทำตอนนี้พี่ก็ทำเทียร์50ไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็มี FC มาช่วยผัดๆกันทำนะทุกคน แล้ว เดี๋ยวจะเขียนชื่อไว้ใต้คลิปเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย